สมาพันธ์เนี่ยที่เมื่อกี้ประธานเขา ได้พูดมาหลายส่วนที่ว่า ความอึดอั้นตันใจเนี่ยเพราะผมตอนนี้ก็อายุก็มากแล้ว ที่ผมพูดเพราะเผื่อน้องๆที่จะไต่เต้าขึ้นไปเป็นปลัด นะครับมันก็มีหลายส่วนว่าสายงานหรืออะไรต่างๆ นะครับ แล้วก็ การสอบเรื่องปลัดนี้ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ บุคคลแต่ละบุคคลที่ว่า มีสิทธิ์ไหม ใช่ไหมจบตรงสายงานไหม ถ้าไม่จบตรงสายงานแล้วเราสอบไปมันก็ไม่ได้ขอบคุณครับผมท่าน ขอบคุณครับ
ครับจริงๆตำแหน่ง
อันนี้พูดเผื่อน้องๆครับ
ครับผมเข้าใจว่าในการตำแหน่งในระบบของเทศบาลเนี่ย ใครอยากเป็นปลัดใหญ่ก็ต้องเป็นรองปลัดใหญ่ก่อน แต่ระบบเทศบาลเนี่ยคุณเป็นปลัด7อยากเป็นปลัด8ต้องเป็นรอง8ก่อนจากรอง8ถึงขึ้นปลัด8จากปลัด8จะเป็นรองปลัด9แล้วคุณก็เป็นรอง9อะไรเงี้ยไม่รู้เทศบาลเนี่ยเขาสร้างกลไกไว้เนี่ยไว้ โดยยึด C เป็นหลักแต่ถ้าอย่างที่ท่านถามเนี่ยนะครับว่า ปกติเนี่ยถ้าเป็นปลัดตำแหน่ง C เท่ากันเนี่ยจะเป็นรองเนี่ย ส่วนมากก็เห็นมีเพื่อนผมเนี่ยเป็นปลัดเทศบาล C7 อย่างเงี้ยแล้วก็จะโอนไปเป็นรอง7ของเทศบาลที่เป็นปลัด8อะไรเงี้ยก็มีกันเป็นอยู่ นะครับแต่ว่า อันนี้เป็นกระบวนถ้าเราดูที่ C เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องความก้าวหน้าตามลำดับ แต่ว่าที่ตั้งคำถามว่าตำแหน่งปลัดและเป็นรองปลัดเนี่ยถือว่าเป็นการลดระดับหรือไม่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของตำแหน่งปลัดนี่เป็นตำแหน่งทางการบริหาร นะครับเป็นตำแหน่งทางการบริหาร ก็คือจากหัวหน้าไปเป็นลูกน้องก็คือมีปลัดอีกทีหนึ่งถ้าจะมองแบบนั้นก็คือลดบทบาทหน้าที่จริงก็เป็นจริงอย่างที่ว่าแต่ในเรื่องระบบบริหารบุคคลเนี่ยในระบบปัจจุบันเนี่ยเอา C มาผูก นะครับการย้าย C7 เป็น C7 เนี่ยในระบบของการคนเขาก็ไม่ถือว่าเป็นการลด เว้นแต่ว่าจะย้ายไปมาเป็นผอ.กองเนี่ยก็อาจจะมองเป็นลด นะครับซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยนะครับกถ.เนี่ยได้วางกฎอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิธีปฏิบัติเนี่ยตอนนี้กรมก็วางแล้วซึ่งต้องถามคุณธนินแต่ว่าเป็นผมเนี่ยจะแนะนำให้ไปใช้ปืนสวัสดิการนะครับ เพราะว่าข้อ2นี่คือคุณธรรมอยู่แล้วทำประเมินไม่ผ่านนี่ต้องใช้สวัสดิการแล้วล่ะนะครับท่านกรรมการรีบอนุมัตินะครับ700กระบอกแรกน่าจะให้ไปเลยนะครับ ไม่มีผมนี่พูดเล่นนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับพูดเล่น เชิญครับเชิญครับ
ก็เรียนท่านวิทยากรและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปลัดนะครับผมก็ขอเสนอความคิดอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับเรื่องสอบนี่เลิกสักทีได้นะครับผมว่ามันคือผมสอบปลัดมาจากกรมการปกครองปี37แล้วนะครับสอบปลัดถ้าสอบอีกทีผมน่าจะได้เป็นนายอำเภอนะครับหรือว่าสูงกว่าถ้าสอบปลัดเป็นปลัดผมว่ามันเสียกระดาษนะครับเสียเวลานะครับการเลื่อนระดับก็คือเลื่อนระดับนะครับไม่ใช่สอบนะครับเพราะสอบมาแล้วท่านจะสอบผมทำไมนั่งนานแล้วครับสอบจนแก่นะครับ มันเสียเวลานะครับเอาเวลาไปทำงานดีกว่าครับ ถ้าสอบผมไปหลักแล้วเลื่อนเป็นนายอำเภอแม่ผมก็อยากจะสอบครับ การเลื่อนระดับเนี่ย นายทหารเรียนจบนักเรียนในร้อยจปรมา ร้อยตรีจนถึงเป็นผบ.ทบ.ผมไม่เคยเห็นก็สอบเลยครับ เลื่อนเราเลื่อนเราเลื่อนเราไปอยู่ทุกที่ก็ไม่เคยสอบครับ แล้วกรมการปกครองกรมส่งเสริมหรือกท.จะสอบไปทำไมครับประหยัดกระดาษนะครับ มันเสียเวลาครับลูกน้องผมพิมพ์จนป่วยไปหลายคนแล้วครับ ไม่ได้สักทีปัจจุบันนี้ก็จะทะเลาะกัน แล้วก็มาซื้อปืนขายปืนอย่างที่ท่านว่าเนี่ย ผมว่าประนีประนอมกันหน่อยนะครับเหมือนครูอาจารย์เนี่ยสอบจบปริญญาตรีเลื่อนไปจน C7 แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ยังไม่ได้สอบแล้วครับเป็น C7 แล้วครับ 4 ขีดแล้ว ผมว่าเลิกสักทีได้ไหมครับมันจะได้สบายหน่อยครับขอบคุณครับ
ที่จริงที่ท่านตั้งคำถามมาเนี่ย ถ้าท่านถามเล่นเนี่ยผมก็จะตอบเล่นเหมือนกันนะ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ข้าการฝ่ายเราเนี่ย ท่านคงอยู่กรมการปกครองเหมือนผมเนี่ยแหละ นะครับก็มีอย่างเดียวนะครับสอบพร้อมวิ่งไหม ถ้าวิ่งดีก็จะได้เป็นเนี่ยพูดในหลักความห้องนี้ ทหารนี่เขาก็วิ่งนะตอนเช้าก็ตื่นวิ่งทุกวันนะ ทหารนี่เขาวิ่งทุกวันนะตอนเช้าก็แต่วิ่งแล้ววิ่งปุ๊บร้อยตรีไปร้อยโทเขาออกแรงวิ่ง วิ่งถึงเหนือพลเนี่ยเขาต้องวิ่งทุกวันไม่งั้นตรวจสุขภาพไม่ผ่าน ผมก็จะว่าทหารก็คงวิ่งอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาคงไม่ต้องสอบ นี่เดานะครับแต่ว่าในระบบการสอบคัดเลือกคนเข้าสู่ตำแหน่งระดับผู้บริหารเนี่ย ผมมองดูแล้วว่า ในทุกองค์กรในการบริหารคนเนี่ยนะครับ เขามักจะใช้วิธีการคัดเลือกมีกระบวนการในการคัดเลือกในการคัดเลือกคนในหลายๆคนเนี่ยคือเข้าสู่ระบบบริหารเป็นผู้บริหารเพียงแต่ว่า กระบวนการในการคัดเลือกการเลือกสรรหาเนี่ย มันอาจจะบิดเบี้ยวไป นะครับบิดเบี้ยวไป คนที่ ตั้งใจนะอ่านหนังสือตั้งใจสอบคิดว่าระบบเนี้ย ดีนะครับมีคุณธรรมเหมือนที่สอบเข้าเป็นปลัดอำเภอได้นะครับไม่เคยวิ่งไปหาใครเนี่ย ก็คาดใจว่าอยู่ดีๆตั้งใจทำงานจะได้เป็นนายอำเภอเนี่ยดีก็ไม่ได้เป็น นะครับก็ทำให้ เพราะกระบวนการมันมีตัวเลือกมากแล้วมีเพื่อนชอบใช้ shortcut นะครับก็เหมือนวงการเดียวกับเราเนี่ยนะครับ shortcut ใช้ทางลัดกันเยอะนะครับก็ทำให้ระบบราชการนี้รวนเรไปหมด นะครับเมื่อระบบราชการรวนเรไปหมดเนี่ยก็สร้างเกณฑ์นะครับสร้างเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูการ shortcut เนี่ยเป็น ระบบที่ดีก็คือตั้งกรรมการ ตั้งกรรมการรับเคราะห์เลยนะครับกรรมการสรรหา นะครับคนได้คะแนนเงินเดือนน้อยนะครับได้คะแนนในฝั่งเงินเดือนเต็มแต่ว่าสัมภาษณ์แล้วคะแนนตกอะไรเงี้ย ก็คือสร้างความชอบธรรมของกระบวนการที่จะเลือกคนเป็นผู้บริหารซึ่งในหลักตรงการบริหารบุคคลเนี่ยนะครับผมก็ยังเคยคิดไว้และพูดกับพวกเราไว้เหมือนกันว่าการบริหารงานบุคคลของการส่วนท้องถิ่นเนี่ย ในนั้นที่เรากำลังจะทำขึ้นมาเนี่ย นะครับโดยเฉพาะในระบบของการพลเรือนนี่คงแก้ไม่ได้นะครับ ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ย ข้าการพลเรือนเนี่ยผู้ว่ากระบี่ผู้ว่าพังงากับผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยคือผู้ว่าพิษณุโลกเนี่ย4เท่ากันนะครับ41ผมก็เคยถามกพว่าทำไมผู้ว่ากระบี่ ผู้ว่าเล็กๆเนี่ยระนองเนี่ย3อำเภอสมุทรสาครสงครามเนี่ยทำไมให้40 49ก็พอผู้ว่าอุบลน่ะ20อำเภอทำไมให้40เขาก็บอกว่าการให้40เนี่ยให้เพราะว่าเป็นผู้ว่า ผมก็ไม่ได้ถามต่อเพราะนั้นไม่ได้ดูแลเรื่องท้องถิ่นว่าทำไมปลัดอบจปลัดอบตทำไมไม่ให้4เท่ากัน นะครับแต่ว่าคนไปตีแรง ผู้ว่าให้40อธิบดีกรมเล็กกรมใหญ่40หมด อันนั้นคือการเอาแรงมาใช้กับแบบ4ซึ่งก็เป็นกรมใหญ่กรมเล็กก็4เท่ากัน ตอนนี้ระบบของท้องถิ่นเนี่ยผมยังมองว่า ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากเนี่ย ผมมองว่า มันอยู่ที่ตัวถ้าเรามองว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยคาดหวังกับคนที่ทำงานในองค์กร เพราะว่าผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยบางคนเนี่ย เขาเป็นนักธุรกิจทำงานมาจากภาคอื่นเขาไม่อยู่คุ้นกับระบบราชการเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าจะใช้คนในองค์กรเนี่ยทำงานให้มีคุณภาพ นะครับถ้าคนในองค์กรมีคุณภาพเขาก็อยากให้นู่นให้นี่ เพียงแต่ว่าเมื่อคนที่มีความสามารถอย่างเช่นมีข้าราชการของเราเนี่ยนะครับไปทำงานในอบตขนาดเล็ก มีคนน้อยนะครับมีศักยภาพสูงมีงบประมาณน้อยแต่มีความสามารถในการทำงานโดยเงินน้อยๆเนี่ยแต่ได้ผลงานเยอะ เมื่อคิด unit cost แล้วเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงมากวัดอยู่แล้วเนี่ยมากกว่าอบตใหญ่หรือเทศบาลขนาดใหญ่ข้างเคียงที่มีคนมาก มีปลัดที่เยอะ แต่ว่าถ้าคิดต้นทุนแล้วเนี่ย ต่ำกว่าอบตเนี่ย ถ้าในระบบการบริหารคนที่ดีเนี่ยมันต้องโปรโมทคนทำงานดีมีคุณภาพ ถึงแม้เขาอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยมันต้องให้เขาอ่ะอย่าไปติด ให้จนกระทั่งอบตไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ แล้วเขาต้องไป นะครับ พอเราไปยึดซีไว้กับอบตเล็กกลางใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้คนทำงานในองค์กรเลยเพราะว่าคนเก่งเนี่ยพอตรงนี้เนี่ยใครเขาก็อยากเอาไปทำที่อื่น นะครับมันจะทำให้คนจะไม่อยู่ทำงานพัฒนา ในที่ที่เหมาะสมกับเขานะครับเขาทำงานที่นี่ทำงานดีเข้ากับนายกได้ดีมีคุณภาพสูงพอเปลี่ยนไปอยู่ที่ใหม่ มีประสิทธิภาพไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่มีคนเยอะ บริหารยากขึ้น แต่ผู้บริหารเปลี่ยนไปใหม่อาจจะไม่ดีในสายตาก็ได้เพราะฉะนั้นผมก็ยังฝากทางสมาคมเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้เมื่อเรามีแท่งอยู่3อันแล้วเนี่ยถ้าเป็นจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มบริหารมันก็ไม่ต้องแยกแล้ว เพียงแต่ว่า เราจะส่งเสริมให้คนเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ โดยที่ องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเนี่ยมี capacity ที่จะจ่ายได้สูงสุดเท่านี้มันถ้าเกินนั้นท้องถิ่นก็จ่ายไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้มากกว่าดีกว่าที่จะไปล็อกได้ที่ C แล้วก็ ต้องไปอยู่ที่อื่น พอไปอยู่ที่อื่นก็มีปัญหาเรื่องโอนย้ายต้องไปวิ่งต้องหาตำแหน่งว่างอะไรต่างๆซึ่งทำให้กระบวนการของคนเนี่ยวุ่นวายแล้วก็